ค่ะเพื่อนๆมื้อนี้ยายพายสิพาเพื่อนๆมา รดพริกสวนครัวหลังบ้านเช่นเคยค่ะ เว้าแล้วกะไปรดน้ำพริกกันจ้า ไปรดน้ำพริกกันจ้าเพื่อนๆ น้ำพริกค่ะพริกน้อยค่ะกำลังแตกแหนงนี่ค่ะกำลังงามกำลังสิงามค่ะมาตะวัดเดี๋ยวนี้ค่ะยายไปไปวัดมา ไปวัดมากับพึ่งจะมาได้หดสวนเนาะค่ะเนาะจ้ะ ไปวัดวันพระค่ะวันพระ ไปทำบุญมาค่ะก็มาได้ รดสวนเนาะค่ะเนาะเจ้าเจ้าบ่ได้หดค่ะมันยากเนาะ โธ่ เออเชอ ไอ้ โอ้ไก่น้อยเข้าสวนค่ะนี่ไก่น้อยเข้าสวน ไก่น้อย เอ้ยเอาสายยางรถเองเด้ออยู่นี่ล่ะ ปล่อยสายยางใส่ก่อนพี่น้องเสือออกไป ไปได้แล้วไป เจ้า อ้า เฮ้ย เฮ้ย นั่นนั่นนั่นเรามาเร็วออกมาได้ได้อบัด หยุดเลยหยุดเลยไป ไปแม่ ออกไปแม่เขามันเขาได้ออกมันออกมาได้นี่ อืมอืมนี่มานี่มานี่มานี่ ไป ตามเขามาเด้อบาดนี่ เออใกล้เราที่เอ้ยใกล้เขาบ้าน ใกล้เขาสวนยายอ่ะที่เอ้ย ใกล้เขาสวน เขาสวนยาย ไก่มันดื้อ มันเข้าสวน เอ้ย สายยางกะแข็งแข็งพี่น้องเอ้ย สายยางแข็งสายยางแข็ง โอ้พริกกำลังปงค่ะกำลังปงแตกแหนงออกพี่น้องเอ้ยกำลังจะงามอยู่ค่ะนี่ กำลังจะงามแตกกิ่งก้านสาขาออกมาค่ะเนาะจ้ะ กำลังจะสวยงามค่ะ ก็จะบักนาวก็กำลังเป็นดอกพี่น้องเอ้ย มะนาวค่ะมะนาว กำลังจะเป็นดอกอยู่ค่ะ เพื่อนนะค่ะ ดอกขาวโคกเลยค่ะเอาปุ๋ยใส่เนาะค่ะเนาะใส่ปุ๋ยใส่ฝุ่นแล้วดอกก็เลยออกเนาะค่ะ ขาวโคก ยอดผักขาชะอมกับยอดใหญ่ใหญ่พี่น้องเลย กำลังอวบกำลังใหญ่ขึ้นค่ะ รดน้ำยามเช้าซุมื้อเนาะค่ะเนาะรดน้ำไว้ค่ะ กำลังไงค่ะ ผักขากระกำลังยอดงามงานยอดใหญ่ใหญ่พี่น้อง ยอดใหญ่ๆโตๆสวยๆเนาะค่ะเนาะผักชะอมค่ะ แกงผักขี้เหล็กนั่นค่ะเนาะแกงผักขี้เหล็กก็ใส่แซ่บแซ่บด้วยค่ะ สำหรับผักชะอมค่ะใส่หยังก็แซ่บค่ะ ผักชะอมเนาะค่ะเนาะจ้ะ เอาไปใส่แกงอันใดก็แซ่บกับนุ่งมาเด้อค่ะเด้อ ชะอมเนาะค่ะ ชะอมสวยๆค่ะกำลังงามค่ะกำลังสวยค่ะนี่ ผักชะอมเนาะค่ะเนาะ อากาศก็กำลังเกิดพี่น้อง อากาศกำลังเกิดสาวอากลากนี่ เกิดดีดีจัง จ้ะ พริกก็กำลังจะงามค่ะพริกกำลังจะงาม พริกน้อยค่ะกำลังจะงามค่ะ ผักกาดก็กำลังเกิดพี่น้องเอ้ยกินลงไปบ่ พี่น้องเอ้ยผักกาด กินลงไปเนาะค่ะ เกิดมาแล้วก็เอาปุ๋ยไปใส่ให้มันงามเนาะค่ะเนาะจ้ากินลงไปค่ะบ่า น้ำมะขอแรงค่ะเพื่อนๆน้ำคอย น้ำมะคอยแห้งค่ะ น้ำบ่แห้งค่ะโอ้ยน้ำไหลดีดีดี น้ำก็บ่แรงเพื่อนๆเอ้ยบ่ตัวง่าย แต่น้ำแห้งลวกลวกลวกมันก็ตัวง่ายเนาะค่ะเนาะอันนี้น้ำบ่แห้งค่ะ คนใส่น้ำอยู่มันก็เลยบ่แห้งค่ะ ผู้นั้นผู้นี้ใส่อยู่มันเลยบ่แห้งค่ะ ผู้นั้นก็เปิดผู้นี้ก็เปิดเนาะค่ะเนาะยามมื้อเช้า ก็เลยบ่แห้งค่ะ เดี๋ยวคุณมาใส่ผักกาดด้วยพี่น้อง คุณมาใส่ผักกาด ผักกาดกำลังเกิดแล้วจ้ะ แผ่นดินเหลวก็ตายอยู่เอาปุ๋ยใส่เนาะค่ะเนาะ ตอนนั้นก็ยังมางามอยู่พริก งามยากพี่น้อง เฮ็ดยากยาก ปีนี้เฮ็ดพริกยากค่ะ งามยาก คลิปนี้ทำยากอืม รดน้ำพริกสวนครัวค่ะเพื่อนๆน้ำพริกสวนครัวค่ะ ผักกาดก็กำลังเกิดค่ะพี่น้อง ผักกาดกำลังงามค่ะเบิ่ง ผักกาดน้อยเนาะค่ะเนาะจ้ะงดผักกาดน้อยผักกาดน้อยบ้านไป ไปไปเก็บกินเนาะค่ะเนาะจ้ะ กำลังเกิดโอ้ย เดี๋ยวปุ๋ยมาใส่ให้มันใหญ่เร็วๆก่อนค่ะเพื่อนๆแล้วก็ปุ๋ยมาหว่านเนาะค่ะเนาะจ้ะ จ้ะจ้ะผักกาดเต้ค่ะนี่ผักกาดเต้
อย่าตีกันเด้อแม่ว่า เล่นเด้ มีหน้าเดินออกจากน้องลูกมาจะเข้าไปด้วยกัน ออกจากกันเลยนะ
ผักกาดน้อยกำลังเกิดค่ะเกิดดีดีค่ะพี่น้อง นี่ว่าจะเอาปุ๋ยเอาฝุ่นมาใส่เนาะค่ะเนาะ ปุ๋ยใส่ฝุ่นให้มันงาม
ไล่มุดโอมนอนนะอมไฟไป หิวเหม็นคนไฟ เอาเสได้นี่ ได้นี่นี่ ไปนั่งคนมานั่งนี่
เลยเอาเลยเอาเสียใส่เลย ใส่ใส่เลยเสียใส่เลย
ซ่อมไม่ค่อยว่าได้อะ
ใครพูดยากเสียใส่เลย
จะซ่อมว่าได้เจ้ายังเสียเงินเขาติเอ้าจะคิดว่า อันคอยเติมน้ำมาติเอ้า ซ่อมให้กูว่าได้ไหม เออ น้ำมันหัวเออเขาก็บอกอาการมันซ่อมมาได้ก็บอกว่าที่หลังก็ต้องซ่อมแม่นบ่
สำหรับคลิปนี้ยายผายกสิขอลาส่ำนี้เด้อค่ะเด้อจ้ะ คลิปหน้าค่อยมาพ้อกันใหม่เนาะค่ะเพื่อนๆสำหรับว่าคลิปนี้ขอลาส่ำนี้กันเด้อค่ะเพื่อนๆรถพริกค่ะสวนหลังบ้านค่ะ สวัสดีค่ะมื้อหลังค่อยมาพ้อกันใหม่เด้อค่ะสบ๊ายบาย